เบิ่ง อบต. เกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ แหม รถ อบต. กำลังเกี่ยว มาแล้ว บรรยากาศครับ สาปลาเวิร์ด สาปลาอีกอะ โอ้ ปลาหลายขนาดนี้คุณ ปลาเต็มสาเลย อืด สองสาครับ ครับ รถเกี่ยวเฮา ไว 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 ไวเลย บ่ได้อยู่ได้เซาครับ เที่ยงคืนก็บ่ได้นอน มาเบิ่งสานี้ โอ้ สองสา ปลาเต็มสา ปลาเราเลี้ยงครับ เนี่ย <laughs> ทีมงานครับ เสกำลังกางไอ้ผ้าใบอยู่ <laughs> เบิ่งเสกางผ้าใบ รถเกี่ยวเร็วขนาดครับ แป๊บเดียว อบต. เฮ็ด หาไล่หนูครับคุณครับ <laughs> มาแล้ว เร็วขนาด <laughs> มือล่าหนู มือล่าหนู ได้อีกตัวแล้ว ยังบ่ได้อยู่ <laughs> นี่ครับ ดับเครื่องแล้ว พักก่อน พักก่อนเนาะ <laughs> โอ้ ไล่ ไล่ครับ มันอันครับ ไล่ลม โอ้ คายขี้ออกก่อน ขี้มันตัน มาเบิ่งครับ จะได้หนูอยู่อะ <laughs> มือล่าหนูครับ คุณถือไม้แส้อยู่คุณ <laughs> ทีมงาน ทางนั้นกำลังกางผ้าใบครับ เสครับ เสแล้วกางผ้าใบอยู่ เอ้ย เมาอีกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านสวนครับ สวยๆ ครับ กับทีมงานครับ นักล่าหนูครับ วันนี้จะได้กินหนูนาไหม มาดูกัน อันนี้เขาปู ต้องปูครับ เพราะว่าเที่ยวนี้บ่เอาขึ้นรถ ว่าซั่นสิเอา สิตากนี่เลย ทีมงานเสกำลังจัดการอยู่ กับบรรยากาศครับ ฝั่งนั้นเป็นฝายครับ เดี๋ยวอำพาขึ้นไปเบิ่ง อันนี้บ้านสวนครับ อู้ น่าอยู่ครับ รถเกี่ยว อบต. เกี่ยวอยู่พุ้น มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ มีฝาย เป็นฝายเด้ ว่าไงดำ <laughs> ไอ้ดำเป็นคนเฝ้าครับ ฮะ ฝายครับ หม่องซิดเบ็ดหาอยู่หากิน ฝั่งนั้นก็เป็นบ้านสวนคือกันครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ คักหลายครับอยู่นี่ นี่ครับ หม่องแกงเบ็ด นักล่าหนูเฮาไปทางใดละ โอ้ คักครับ นี่ <laughs> รถเรา <laughs> รถประจำตำแหน่งเรา ครับ โอ้ บรรยากาศดีคักครับ คักหลายครับอยู่นี่ ท่งนั้นก็สิเกี่ยวครับ เนี่ย ท่งนั้นก็พอเกี่ยวเลย เดี๋ยว อบต. ท่งนั้นซะก่อน ทางลง เอ้ย สบายสบาย อันนี้เฮือนเราครับ บ้านชายโสด โอ้ หรูหราขนาดครับ พุ้นน่ะ คักปานหยัง รถเกี่ยว บ้านชายโสด เอาครับ เรียบร้อยครับ เช้านี้แล้ว แถวสุดท้ายแล้ว อบต. เร่งมือขนาด ปื๊บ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 เลย หน้าเป็ดไล่หนูยังบ่ได้อีกตัวอยู่ ประมาณมื้อนี้ มาแล้ว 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 ฝั่งนี้มันบ่พอครับ อันเดียว เสว่าเอาสอง เอาสอง เพิ่นว่า ทับกันครับ มันสิฮั่ว ซอยกันครับ คนละไม้คนละมือ โอ้ ม่วนครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ ใส่กับบัก 40 ไป ผู้ละโบกสองโบก ม่วนเฮฮา ต้มปลา ต้มเป็ด ต้มไก่ โอ้ คักหลายครับ กลับมาทางนี้ อบต. ก็เร่งมือขนาด ไปที่แล้วแล้วว่าซั่น เอาละ เก็บอีกดอนหนึ่งครับ มาแล้ว มาแล้ว เร่งขนาดครับ คือเครื่องแฮงขนาดครับ โอ้ย มาแล้วครับ เก็บงาน ลง มาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เร็วแรงทะลุนรก อย่างเร็ว อย่างเร็ว อย่างแรง มาแล้วครับ มาแล้ว รถแรงขนาดครับ เฮ้ย เฮ้ย มา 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 อ้าว บ่ได้หนูนะครับ นำก้นรถไถไวๆ อยู่ มาแล้วครับ มาดูวิธีการปล่อยข้าวครับ แหม อันไหนควรเทสองหม่องเหรอ โอ้ อันนี้น่าสิเป็นข้าวเจ้าครับ นี่สิเป็นข้าวเจ้า ตัวนั้นสิเป็นข้าวเหนียว มาแล้วครับ โอ้โห เร็วขนาด มาแล้วครับ ไอ้ปืนใหญ่มาแล้ว อึ๊บ แตงโม แตงโม ลงเลย อุ้ย นี่ครับ โอ้ มาเบิ่งเม็ดข้าวครับ บัดนี้งามส่ำใด <laughs> เข้าเกียร์แล้ว สวยงามครับ ไหลจุกๆ เฮ้ย นี่ครับ สบายครับตอนนี้ 800 กิโล <laughs> คันนี้จุได้ 800 กิโลครับ DC 770G นี่เขาเอิ้นครับ พัดนี่ โอ้ ข้าวงามขนาด นี่ครับ หน้าที่เสครับ ทำความสะอาดรถ ทำความสะอาดไปครับ โอ้ย ไหลจุกๆ พี่น้องเอ้ย ตาสะออน เสเราคุมงานอยู่ อันนั้นตอกหลักต่อ อ้าว